สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้มาขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่ถนนรัชดาดูสิคะ อ๋อ ถนนแสนล้าน ไป เสียวมาก
โอ้ยเสียวเหมือนกัน
ดูดูดู
โคตรสูงเลย แล้วทำไมมันต้องหยุดด้วย
หยุดทำไม
โอ้ย
โอ้ยดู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 
ไลฟ์สไตล์สุดยอดจริง
โอ้ย
เสียวเสียวเสียว
สองคนมากเลยนะครับคาวบอยหนุ่มคาวบอยเกิร์ลกับ
เอ้ย ตอนอายุน้อยๆไม่เสียวทำไมอายุมากแล้วมันเสียว
พี่เมาเหรอนะพี่
เออดีครับนะครับไลฟ์สไตล์ ทำอาเจลนี่ได้ทุกอารมณ์จริง เออวันนี้เป็น cowboy night นะฮะเป็นหนุ่มคาวบอยนะครับ โอ้แล้วมีชิงช้าสวรรค์นะครับมี ชาวอาเจลนะครับนี่กลับไปกันเยอะแล้ว ผู้นำอย่างเราก็เลยมีโอกาสได้มา นั่งเล่นมันบ้าง เสียวว่ะมามาเดี๋ยวถ่ายให้บ้าง
ไกลมากอะน่ากลัวโคตร
โอ้ไกล อ่ะ ทักทายหน่อย
เดี๋ยวมันจะดำนี่นี่ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายอะไร
นี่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 สุดยอดนวัตกรรม
โอ้
นี่อยู่หน้าออฟฟิศเลย
นี่เก็บข้าวเก็บของมาแล้ว
จะอยู่ทำไม
ตื่นเต้นจังเลย อ่าอาเจลจัดเต็ม อ่ะคุณจอยทักทายหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้เอาเอเจล
สามรอบสามรอบ
อ่าอันนี้คือคนที่จะขึ้นนะครับต่อไป อะไรนะ
น้ำหนักเกินหรือเปล่า
ร้อยสามสิบกิโล